สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ View Finder ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้เดี๋ยววันนี้นะครับรายการ View Finder เนี่ยนะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปสัมผัสวิถีชีวิตรวมถึงธรรมชาติที่แสนจะงดงามเดี๋ยวเราไปพบกันครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ออกเดินทางจากกรุงเทพไปสังขละบุรีวันนี้ผมเลือกการเดินทางด้วยรถยนต์ที่ติดตั้งระบบแก๊สพลังงานทางเลือกใหม่ที่เข้าเทรนด์ของการรักธรรมชาติในตอนนี้เลยประหยัดเงินในกระเป๋าและมั่นใจในมาตรฐานความปลอดภัยง่ายๆครับคุณก็มาช่วยรักโลกไปพร้อมๆกับผมได้เลย เอาละครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วครับแหมบรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้นะครับผมขอบอกเลยครับว่าอากาศเย็นสบายมากๆที่กรุงเทพตอนนี้นี่นะครับอุณหภูมิประมาณสัก40 กว่าได้มั้งฮะร้อนจริงๆแต่ที่สังขละบุรีตอนนี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่าอุณหภูมิเย็นสบายมากๆครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสะพานมอญครับสะพานมอญเนี่ยนะครับได้มีดำริในการสร้างโดยหลวงพ่ออุตตมะซึ่งจะเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างชุมชนชาวไทยทางด้านนู้นกับชุมชนชาวมอญที่อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าสะพานไม้แห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นสะพานไม้ที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย เห็นแล้วก็ยาวจริงๆฮะ เขาบอกว่าตอนแรกสร้างมาเนี่ยนะฮะยาวกว่า800 เมตรเพราะว่าจะสร้างคดไปเคี้ยวมานิดหน่อยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยได้มีการบูรณะให้ตรงขึ้นก็อาจจะระยะก็อาจจะสั้นลงนิดหน่อยแต่ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆในยามเช้าแบบนี้ครับ
สังขละบุรีเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศพม่านะครับห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ 215 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ในปีพ.ศ. 2494 นะครับ หลวงพ่ออุตมะซึ่งเป็นภิกขุชาวมอญได้พาชาวมอญอพยพหนีภัยสงครามและความแร้นแค้นนะครับเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารด้วยการช่วยกันสร้างวัดและบ้านเรือนขึ้นจนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ และก็ได้สร้างสะพานมอญหรือสะพานอุตมานุสรณ์นะครับซึ่งเป็นสะพานไม้แห่งประวัติศาสตร์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเชื่อมระหว่างอำเภอสังขละบุรีกับหมู่บ้านมอญครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็เดินข้ามมาถึงฝั่งที่เป็นชุมชนชาวมอญแล้วนะครับเราได้เผื่อว่า เป็นนักท่องเที่ยวมานี่นะฮะเขาก็จะมีบริการให้เราตักบาตรในยามเช้าเขาก็จะมีขายเครื่องตักบาตรให้กับเรานะครับรวมไปถึงอาหารการกินพวกร้านขายโอเลี้ยงกาแฟต่างๆก็จะมีให้เห็นอยู่นะครับ รวมไปถึง ถ้าเผื่อเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีร้านขายของที่เป็นแบบ ของใช้จริงๆของคนมอญนะครับจริงๆสิ่งที่คนมอญกับคนไทยแตกต่างกันที่ผมเห็นได้ชัดในการเดินข้ามมาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย รวมไปถึงการเทิร์นของไว้บนหัวในการที่จะมาขายของพวกนี้เราก็จะเห็นอยู่ได้เป็นวิถีชีวิตของคนมอญซึ่งจริงๆก็ผมว่าไม่ได้ต่างกับคนไทยเท่าไหร่ละครับเพราะเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วก็อาจจะพูดภาษาไทยได้ก็จะเหมือนคนไทยทั่วๆไปเอาละครับเดี๋ยวผมขอ เดินดูบรรยากาศสักนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปทำกิจกรรมซึ่งเป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตและประวัติความเป็นมาของชุมชนที่นี่ว่าเขามีที่มาที่ไปยังไง เราได้เห็นวิถีชีวิตของชาวไทยที่อยู่คู่กับชาวมอญไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งหนึ่งครับที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่สังขบุรีแห่งนี้เขาบอกว่าที่นี่มีเมืองบาดาลครับจะเป็นยังไงไปดูเลยดีกว่า สายน้ำที่เราล่องเรือมาเนี่ยนะครับมีเรื่องราวมากมายอย่างเช่นจุดที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าสามประสบสามประสบนี้ก็หมายความว่ามีแม่น้ำสามสายไหลมารวมกันตรงจุดนี้พอดีนั่นก็คือแม่น้ำรันตีแล้วก็แม่น้ำที่เราล่องเรือมาเนี่ยนะครับชื่อว่าแม่น้ำซองกาเลียที่มีสะพานมอญอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็ทางด้านนู้นเนี่ยก็คือแม่น้ำบีครีซึ่งแม่น้ำทั้ง3สายเนี่ยนะครับก็จะไหลมาจากประเทศพม่าโอ้โหแล้วก็มารวมตัวกันที่จุดตรงนี้พอดีซึ่งเขาบอกว่าณจุดแห่งนี้ครับเมื่อประมาณพ.ศ. 2499เนี่ยนะครับมีการสร้างวัดวัดหนึ่งขึ้นมาครับบริเวณจุดนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันปัจจุบันนี้วัดแห่งนี้กลายเป็นเมืองบาดาลไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับคือวัดวังวิเวการามแห่งแรกครับซึ่งเป็นวัดแห่งแรกที่หลวงพ่ออุตตมะสร้างขึ้นปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาได้เฉพาะในช่วงฤดูแล้งเท่านั้นตอนที่น้ำลด วัดก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้หมู่บ้านจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ใต้น้ำตรงนี้แล้วตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านชาวมอญเดิมเนี่ยอยู่ใต้น้ำตรงนี้หมดเลยเพราะว่าได้มีการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ทำให้หมู่บ้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะจมหายไปฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในที่ที่สูงขึ้นก็เลยเป็นชุมชนปัจจุบันที่เราเห็นสะพานมอญอยู่กันตรงนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่าเป็นยังไง ไปกันเลย เมืองบาดาล โอ้สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ พี่วินใช่ไหมครับแหมพี่วินเป็น
ใช่ค่ะ
ชาวมอญ
ชาวมอญที่นี่ค่ะ
ที่นี่อยู่ตั้งแต่หมู่บ้านที่จมอยู่เลยป่ะฮะ
ของอำเภอ ใช่ค่ะ
จริงป่ะฮะ
ค่ะ เกิดที่นี่ค่ะ
เกิดตรงนี้เลย
ค่ะหมู่บ้านเก่า
นี่ก็กี่ปีมาแล้วครับที่น้ำขึ้นมาท่วมหมู่บ้านเก่าเรา
อ๋อ ผู้พี่ย้ายไปตั้งแต่ปี 2527
2527
แต่ว่าตอนที่ไปเดินไปเรียนน่ะปี 2526 คือโรงเรียนกับวัดน่ะย้ายไปก่อน
อ๋อคือเขารู้แล้วว่าจะท่วมแน่เขาก็เลยย้ายไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้คือวัดเก่าเหรอครับ
อ๋ออันนี้คือโบสถ์เก่าตรงนี้จะเป็นโบสถ์ค่ะ
โบสถ์เก่า อ๋ออันนี้คือที่หลวงพ่ออุตตมะท่านสร้างไว้
สร้างใช่ค่ะ
โอ้อันนี้กี่ปีมาแล้วครับอย่างนี้
โบสถ์นี่จะสร้างที่หลังโบสถ์สร้างปี2512ค่ะ
2512 แล้วจุดไหนเป็นจุดแรกที่ได้สร้าง
ค่ะ จุดแรกคือศาลาอานนท์ค่ะ
ศาลานู้นศาลาการประเรียนอ๋อก็เหมือนว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนชุมชนสมัยก่อน
ศาลาการเปรียญค่ะ ค่ะ ของชุม ค่ะ คืออันนี้เป็นหลังที่2นะคะคือหลังแรกจะเป็นหลังไม้ค่ะ
ครับ หลังไม้
ค่ะหลังไม้แล้วตอนหลังหลวงพ่อรื้อแล้วก็มาสร้างเป็นปูนครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ คือวัดวังวิเวการามแห่งแรกสมัยนั้นเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญหรือเปล่าครับ
มอญใช่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ก็คือจะเป็นวัดถ้าเรียกกันนะก็คือวัดมอญแหละ
วัดมอญค่ะ
อ๋อแล้วก็จะมีวัดไทย
จะมีที่นี่มันจะมี3 วัดค่ะคือวัดแรกคือวัดศรีสุวรรณ
ครับ ครับ
แล้วก็วัดที่2นะคือวัดวังวิเวการาม
ครับ
แล้วก็วัดที่3คือวัดสมเด็จ
อ๋อ
คือสมเด็จของ พระสมเด็จอะไรสักอย่างเนี่ยท่าน ขึ้นมาเที่ยวที่
ครับ
วัดวังค่ะแล้วก็ท่านก็ไปเห็นสถานที่สร้างวัดคือก็จะมีทั้งหมดคือจะมีวัดมอญวัดไทยวัดกะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อแล้วก็สร้าง อ๋อ อ๋อสามวัดเอาเข้าไปดูข้างในกันตอนนี้ยังหลงเหลืออะไรบ้างครับ
3วัดเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดู ก็ตอนนี้ก็จะมีรูปของหลวงปู่ที่ ชาวบ้านที่นี่ที่อยู่ละแวกนี้เขามาตั้งไว้อะค่ะ
ครับ อ๋อตอนนี้มีวัดใหม่ไหมฮะ
มีวัดใหม่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะเดี๋ยวไหว้พระก่อนค่ะ
ครับ ถือว่าจุดนี้ก็เป็นวัดวังวิเวการามแห่งแรกที่มีอาณาจักรกว้างใหญ่มากเลยนะฮะจากที่ผมเห็นเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็น
ใช่ ค่ะ
ถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่ออุตตมะท่านก็สร้างได้ใหญ่มาก
ใหญ่เหมือนกันค่ะแต่มันจะเล็กกว่า
นะฮะ
อีกวัดหนึ่งอะค่ะ
อีกวัดหนึ่งคือวัดปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับวัดปัจจุบัน
คือเราต้องนั่งเรือกลับไปอะค่ะ
เหรอครับมองเห็นไหมฮะ
ค่ะ มองเห็นแต่เจดีย์
อ๋อคือตรงที่เป็นเจดีย์สีทองทองนั้นใช่ไหมฮะ
ที่เจดีย์ใช่ค่ะ ค่ะ และหลังคาที่เราเห็นยอดอยู่หน่อยนั้นนั่นคือจะเป็นโบสถ์ค่ะโบสถ์ใหม่ค่ะ
อ๋อเป็นโบสถ์ใหม่ อ๋อก็คือจากจุดนี้ไปจุดนั้นนี่เราก็ใช้เวลาประมาณแป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะไม่นานค่ะ
สมัยนั้นก็ย้ายกันไปแป๊บเดียวเหมือนกัน
แป๊บเดียวค่ะโอ้สมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่แป๊บเหมือนปัจจุบันนะคะ
อ๋อ ย้ายกันนานเหมือนกัน
นานเหมือนกันเพราะว่าเราต้องเดิน บางคนก็ใช้เดินแล้วก็จะมีรถกระบะวิ่งส่งของค่ะ
อ๋อ ก็คือตรงชุมชนตรงนั้นก็คือจะเป็นชุมชนที่เป็นที่ย้ายถิ่นฐานจากตรงนี้ไปอยู่ด้วย
จากตรงนี้ไปย้ายไปอยู่ที่ใหม่ค่ะแต่ที่ตรงนั้นก็จะสูงกว่าที่นี้ใช่ค่ะเป็นภูเขาลงมา
อ๋อโอเค สูงกว่าที่นี่ น้ำไม่ท่วมแน่นอน
ไม่ท่วมค่ะ
โอเคเอาไปดูกัน